วันนี้มาที่จุดรวมพลนะครับ เพื่อแจ้งการเช้งนะฮะก่อนจะร่วมเช้งก็ไปดูเรื่องราวที่คนไทยไม่เข้าใจแยกไม่ได้ แม้แต่สื่อก็อธิบายประชาชนไม่เข้าใจ หรือเชิญผู้รู้มาอธิบาย ก็อธิบายไม่รู้เรื่องนะหรือคนเขียนรัฐธรรมนูญ ก็อธิบายไม่ได้อยู่ดี ตอบอ้ำอ้ำอึ้งกันเฉยฉายกันไปหมดนะครับ ดังนั้นผมจึงทำผังออกมาให้คนไทยได้ดูว่า การที่คุณประยุทธ์นะฮะอยู่ 8 ปี มันควรตอบอันไหน ในสายงานของผมนี่มีหลักวิชาที่ถูกตอบชี้ชัดไปเลยนะฮะไม่ต้องมาถามอะไรกันให้วุ่นวายยังงงกันอยู่เนี่ยนะมันเป็นเรื่องง่ายมาก ถ้าคนไทยมีหลักวิชาที่ถูกแล้วมันจะแยกถูกแยกผิดเป็นทำให้ประเทศไม่ไปเสียเวลาวนอยู่ในเขาวงกตอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ย เราวนอยู่ในเขาวงกตของเราเอง อยู่ในวงจรอุบาทน้ำเน่าอ่ะเป็นเขาวงกตวนกันอยู่เนี้ยไม่รู้จบนี่คือประเทศไทยตัวปลอมที่เราเป็นมาถึง 90 ปีนะครับ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องรวมพลกันแล้ว คนไทยทั้งประเทศนะเช้งทำการเช้งเปลี่ยนประเทศไทยนั่นคือทิ้งประเทศไทยตัวปลอมที่เป็นมาถึง 90 ปีอะต้องทิ้งแล้วเปลี่ยนแล้วมีเส้นทางเดินใหม่ให้แล้ว ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเรียกว่ารถแบบสองเหลือแต่ทำยังไงท่านจะเช้งเปลี่ยน ก็จะให้ดูตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน มันเป็นการอธิบายที่ง่ายมากเลยนะว่าทำไมต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ มาดูของผมท่านไม่ต้องพึ่งพาศาลรัฐธรรมนูญเลย ถ้าประชาชนมีความรู้อย่างที่ผมรู้มีนะฮะท่านจะอธิบายแล้วรู้เรื่องได้เลย ดังนั้นผมจึงทำผังให้ดูนะฮะขอเชิญเข้าดูผังแล้วคนไทยจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเลย จะเข้าใจแจ่มแจ้งเลยไม่ไปถามสื่อละนะแล้วท่านจะกลายเป็นผู้ที่เช็คอีกต่างหากว่าสื่อนี่รู้จริงหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่านำเสนออะไรให้ประชาชนเนี่ยประชาชนก็รู้เรื่องมากกว่า คือท่านดูงานผมนี่จะเกิดเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย หรือเรียกว่าโสดาบันธิปไตยก็ได้นะครับ คือเป็นโสดาบันเลยนะทางการปกครองบ้านเมือง ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยสื่อชี้นำทางแล้วสื่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พักก็จึงพาทั้งประเทศเดินวนกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นโปรดเข้าดูคลิปผมนะครับ แล้วประชาชนไม่พึ่งพาสื่อแล้วครับนะเรื่อง 8 ปีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นขอเชิญครับ แล้วท่านจะกลายเป็นโสดาบันธิปไตยกันทุกๆคนขอเชิญชาวไทยเช้งเปลี่ยนตัวเอง ทุกๆคนครับ